สวัสดีครับ แบ่งปันพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับ คลิปนี้มีพระบ้านพระเครื่องจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เหรียญกลมเล็กหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนื้อทองแดงรมดำสวยเดิมนะครับ แพ็คคู่นะนะครับ รับพระสององค์นะครับ สวยเดิมอายุพระ สี่สิบสาม ปีนะครับ นี่ออกเนื่องในงานฉลองสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปีนะครับ หลวงพ่อเปี่ยมนี้ท่านก็เป็นเกจิยุคก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับ เกจิดังเมืองประจวบนะนะครับ รุ่นนี้แม้ไม่ทันหลวงพ่อนะ แต่ว่างานใหญ่นะครับ ก็เป็น ยุคของหลวงพ่อเกศวัดเกาะหลัก ยุคของหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะนะครับ นี่สวยเดิมนะครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงปู่เปี่ยมนะครับ หน้าตรงครึ่งองค์นะครับ เนื้อทองแดงรมดำเดิมๆสวยๆแบบนี้นะนะครับนี่แบบนี้เด็กสตรีขึ้นคอได้นะครับ เพราะว่าเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ผิวเดิมๆสภาพสวยแบบนี้นะ คู่นี้ใครสนใจนะครับ หลวงพ่อเปี่ยมผมคิดหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ราคารวมส่งนะครับ สวยทั้งสองเหรียญนะครับ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งรับพระสององค์นะครับ สายประจวบไม่ควรพลาดนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังยันหลวงปู่เปี่ยมเลยนะ ยันแบบนี้ใช่ไหม นี่สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่จัดทั่วเมืองไทยเลยนะ สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ปี สองห้า เราจะคุ้นชินกับเหรียญพระแก้วสามฤดูแบบนี้นะ ก็สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์เหมือนกันนะครับนี่แต่เหรียญนี้ที่หยิบมาแบ่งปันเพื่อนๆนี้เป็นของประจวบนะครับ พิมพ์หลวงพ่อเปี่ยมนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ รวมส่งรับพระสององค์